ข้าวไม่ใช่ไวน์จะได้บ่มไว้เป็น 10 ปี ต้องซาวข้าว 15 ครั้งเพื่อกินข้าวที่ผ่านการฉีดยากันมอดมาเป็นเวลา 10 ปี ให้ฟรียังคิดหนักเลย ตรวจสอบแค่การกินก็จะรู้แค่รสชาติ กลิ่น ลักษณะทางกายภาพ แต่สารพิษตกค้างเชื้อรา ไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยการกิน นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากคอมเมนต์บนโลกโซเชียล ส่งเสียงสะท้อนไปถึงประเด็นร้อนๆที่ผู้คนในสังคมกำลังจับตามองอยู่ในตอนนี้ ซึ่งก็คือเรื่องราวของข้าวเก่า 10 ปี จากโครงการรับจำนำข้าวในสมัยรัฐบาลนายกปูยิ่งลักษณ์ ชินวัตร เวลาผ่านไป 10 ปี เรื่องนี้ถูกหยิบมาเปิดประเด็นอีกครั้ง หลังภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในรัฐบาลปัจจุบัน เอาตัวอย่างข้าวสารจาก2โกดังสุดท้ายในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ที่เก็บไว้นานกว่า 10 ปีมากินโชว์ต่อหน้าสื่อ แต่ก่อนจะหุงต้องผ่านการซาวข้าวถึง 15 น้ำ และเห็นได้ว่าน้ำซาวข้าวมีสีขุ่นเหลือง กับมีสิ่งแปลกปลอมลอยขึ้นมาด้วย หลังจากชิมแล้วรองนายกก็เอาแต่ confirm ออกสื่อว่าท้องไม่เสียสบายมาก
ไม่มีกลิ่นหืนนะครับ ไม่มีความรู้สึกที่กินไม่ได้ดมแล้วความหอมก็อาจจะลดลงไปบ้าง ไม่เหมือนตอนข้าวใหม่ๆความนุ่มนวลความอะไรต่างๆก็ทานได้ไม่มีปัญหาครับ
คนที่ได้ชิมข้าวล็อตนี้ไม่ได้มีแค่ตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และคณะที่ติดตามไปโกดังข้าวในวันนั้นเท่านั้น แต่เขายังส่งข้าวสารข้างโกดังเหล่านั้น มาให้นักเล่าข่าวแห่งรายการเรื่องเล่าเช้านี้ อย่างเฮียซอสรยุทธ สุทัศนะจินดากับน้องไบรท์-พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒ และคนที่ถูกท้าให้ลองเลยจัดการเอาข้าวไปเทียบกับเสื้อสีขาวที่สวมอยู่ จนเห็นภาพออกมาชัดเลยว่าข้าวสารมีสีค่อนข้างเหลือง ส่วนเรื่องของรสชาตินั้น
ความนุ่มอาจจะหายไปหน่อยนึงกลิ่นหายไปแต่ว่าความเป็นข้าวอะค่ะแล้วก็ความเป็นเม็ดก็ยังเรียงตัวสวยอยู่น้อยกว่าข้าว
คือไม่รู้สึกว่าเป็นข้าวหอมมะลิมันรู้สึกเป็นข้าวขาว
ธรรมดา
แบบข้าวเสาให้อ่ะอารมณ์แบบนั้น
เพราะถ้า feel ข้าวหอมมะลิมันจะต้องนุ่มแล้วมันจะ
แล้วมันจะเหนียว
มียางข้าว
มันจะมียางข้าวกว่าอันนี้ก็เข้าใจได้10 ปี
ถึงผู้ใหญ่ในบ้านเมืองและคนดังจะออกมาเคี้ยวโชว์เพื่อการันตีว่าข้าวนี้กินได้ แต่นาทีนี้สิ่งที่ประชาชนกังวลกลับไม่ใช่เรื่องรสชาติของข้าว แต่เป็นเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพที่จะตามมามากกว่า เรามองจากตาเปล่าก็อาจจะดูเหมือนข้าวสารทั่วไป เพียงแต่ว่าสีออกเหลืองๆกว่า แต่จริงๆแล้วข้าวที่ว่าถูกรมยากันแมลงขึ้นข้าวทุกๆ 2 เดือน โดยการใช้สารเคมีที่ชื่อเมทิลโบรไมด์ซึ่งก็เท่ากับว่าจนถึงวันนี้ข้าวสารในโกดังได้ผ่านการรมยามาแล้วราวๆ 60 ครั้ง สิ่งที่น่าห่วงไปกว่านั้นคือสารอะฟลาทอกซิน สารก่อมะเร็งที่มีอันตรายมาก ที่มักจะพบในวัตถุดิบทางการเกษตร ซึ่งถูกหยิบมาแปรรูปและจัดเก็บอย่างไม่เหมาะสม เรื่องนี้นายแพทย์วิทวัส ศิริประชัย หรือที่เรียกกันคุ้นปากว่าจ่าพิชิตแห่ง Drama-addict แฟนเพจวิเคราะห์ปัญหาสังคมชื่อดัง ก็ได้ออกมาให้ความเห็นเอาไว้เหมือนกัน เขาเสนอให้รัฐบาลพิสูจน์ความปลอดภัยของข้าว โดยการส่งแลบตรวจหาสารพิษที่ว่า เพราะในบ้านเราและประเทศเพื่อนบ้าน มักจะเจอปัญหาข้าวปนเปื้อน Aflatoxin ในเคสของข้าว หรือถั่วที่จัดเก็บไม่ดี จนส่งให้เกิดความชื้นที่ไม่เหมาะสม ซึ่งจะทำให้เกิดเชื้อราผลิตสารพิษออกมา ส่วน Aflatoxin คือสารก่อมะเร็งที่อันตรายมาก แถมยังทนความร้อนได้ถึง 260 องศา แน่นอนว่าการเอาข้าวไปต้มในน้ำเดือด หรือแม้แต่การหุงก็ไม่สามารถทำลายสารพิษตัวนี้ได้ ดังนั้นการที่จะบอกว่าข้าวอายุกว่าทศวรรษนี้ปลอดภัยต่อการบริโภคหรือไม่ ยังไงก็ควรจะมีผลแล็บมายืนยัน สอดคล้องกับมุมมองจากรองศาสตราจารย์ดร.สมพร อิศวิลานนท์นักวิชาการอาวุโสสถาบันคลังสมองของชาติ และผู้เชี่ยวชาญด้านข้าว ที่สะท้อนประเด็นดราม่าของข้าวเก่า 10 ปีไว้ว่าข้าวสารกว่าแสนกระสอบที่ไปตรวจสอบนั้น แม้จะอยู่ในโกดังเดียวกัน แต่ยังไงคุณภาพก็ไม่เหมือนกัน
ในฐานะของผมที่เป็นนักวิชาการเนี่ยผมจะบอกว่าในข้าวในหนึ่งกองโดยเฉพาะที่เป็นแสนกว่ากระสอบเนี่ยนะฮะคุณภาพจะไม่เหมือนกันหรอกครับเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าอากาศที่เข้าไปนะฮะความชื้นที่ถึงแม้มันจะมีไม่มากนะเพราะว่าลมพัดอยู่มีโกดังที่เก็บดีอยู่แต่ว่าความเรียงระหว่างหน้ากองกับกลางกองก็จะต่างกันสีก็จะต่างกันโอกาสที่ลมยาแล้วเนี่ยมันไปไม่ถึงเนี่ยมอดมันก็จะเกิดขึ้นเยอะในจุดนั้นซึ่งวันนี้เราอาจจะไม่เห็นนะฮะแต่ว่าเห็นในเวลาซาวแล้วก็เห็นมอดเกิดขึ้นในจำนวนหนึ่งนะฮะ
กูรูข้าวรายเดิมยังบอกด้วยว่าปกติการเก็บข้าวสารไว้นานๆ ถ้าเก็บไม่ดีมอดอาจจะบุกได้ แต่ข้าวล็อตนี้พอมองด้วยตาเปล่าจะเห็นว่าลักษณะกายภาพของข้าวยังดีอยู่ เพราะยังมีจมูกข้าว ข้าวไม่หัก ข้าวไม่ป่น ข้าวไม่ติดเป็นก้อน เห็นว่าทางผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่สนใจเข้าร่วมประมูล และต้องการส่งออกไปตลาดแอฟริกาที่สนใจข้าวเก่าจากไทย ตรงนี้เองที่ภาครัฐควรคำนึงถึงมาตรฐานความปลอดภัยมาก่อนเป็นอันดับแรก ไม่ใช่จะเน้นแต่การระบายออกอย่างเดียว
ส่งออกได้ก็ดีครับคือถ้าไปตลาดแอฟริกาได้อย่างที่ในคณะทำงานได้พูดถึงเนี่ยนะฮะผมคิดว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับประเทศไทยก็คือว่าราคาข้าวมันได้ไม่ตกต่ำราคาประมูลมันยังได้ไม่ตกต่ำกว่านี้เพราะคือเขามีตลาดที่จะไปจำหน่ายแล้วเป็นตลาดข้าวเก่าที่มีคนต้องการแต่ว่าเอาสักนิดหนึ่งก็คือไปตรวจเรื่องคุณภาพและความปลอดภัยซะก็คือเรื่องเชื้อราแล้วบอกประกาศได้เลยว่าเนี่ยข้าวล็อตนี้เนี่ยมันได้มาตรฐานได้คุณภาพได้ความปลอดภัยที่เกิดขึ้น